สวัสดีครับท่านสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านครับเมื่อวานผมได้เอาหุ้นในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์นะครับมาให้ท่านสมาชิกได้พิจารณานะครับวันนี้เราก็ต้องตามต่อนะครับในเรื่องของ ค้าปลีกในส่วนของวัสดุก่อสร้างนะครับ ในส่วนนี้ผมก็ยังไม่เคยนำมารีวิวนะครับงั้นก็ถึงเวลาสมควรนะครับที่เราจะต้องกลับไปดู พื้นฐานนะครับในเรื่องของไตรมาส 1 ปี 63 นิดนึงว่า กำไรขาดทุนก็เป็นยังไงบ้างนะครับอย่างที่2ก็คือในส่วนของกราฟทางเทคนิคนะครับเพื่อที่จะประกอบในการลงทุนนะครับ ผมนำมาดูเรื่องของ งบไตรมาส 1 ปี 63 กันก่อนนะครับในส่วนของงบไตรมาส 1 ปี 63 นะครับผมก็จะไล่มาตั้งแต่เรื่องของ DOHOME นะฮะท่านสมาชิกนะครับแล้วก็ Global House นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ HMPRO นะครับก็ถือว่าเป็น บริษัทนะครับที่เขาประกอบธุรกิจเกี่ยวกับการ ค้าปลีกนะครับในส่วนของวัสดุก่อสร้างนะครับ รายได้รวมนะครับในส่วนของ DOHOME นะฮะ 4,621 ล้านนะครับในส่วนของ Global เนี่ยฮะ 7,500 ล้านนะครับส่วนในของ HMPRO นะครับ 15,000 ล้านนะครับก็ถือว่าไล่เรียงไป ในส่วนของรายได้ไปเรื่อยๆว่าบริษัทไหนจะทำกำไรได้นะครับเยอะกว่ากันก็น่าจะเป็นลักษณะของ HMPRO นะครับถัดไปก็เป็น Global House นะครับแล้วก็ DOHOME นะครับ กำไรสุทธินะครับของ HMPRO เนี่ยนะฮะ 1,200 ล้านนะครับ Global House เนี่ยนะฮะ615 ล้านนะครับแล้วก็กำไรสุทธิของ DOHOME นะฮะ177 ล้านโดยประมาณนะครับกำไรต่อหุ้นนะครับ HMPRO นี่ 0.1 ครับ Global House 0.15 นะครับแล้วก็ ในส่วนของ DOHOME นะครับ 0.1 นะครับก็ในส่วนของ Global House ก็ดูจะทำได้ดีกว่านะครับในส่วนของอัตรากำไรสุทธินะครับนะ HMPRO 8.26 ครับแล้วก็ Global House 8.17 นะครับส่วนของ DOHOME ก็ต่ำกว่ากลุ่มนะครับ 3.84 นะท่านสมาชิกฉะนั้นเนี่ยในส่วนของอัตรากำไรสุทธิแล้วนะครับ HMPRO กับ Global House ก็ใกล้เคียงกันมากนะครับ PE ณตอนนี้นะครับ HMPRO 32.31 นะครับ Global House 29.65 นะครับแล้วก็ในส่วนของ DOHOME นะครับ 26.57 นะครับก็ถือว่าเป็นลักษณะของ PE ที่พรีเมียมทีเดียวครับนะ Book Value ตอนนี้นะครับ HMPRO อยู่ 8.95 แล้วครับนะฮะในส่วนของ Global House 3.89 นะครับแล้วก็DOHOME นะฮะ 2.65 นะครับ ในส่วนของอัตราเงินปันผลก็ถือว่าค่อนข้างต่ำทั้ง 3 ตัวนะครับในกลุ่มนะฮะอย่าง HMPRO ก็แค่ 2.57 นะครับ Global House 1.34 แล้วก็ DOHOME 0.20 นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ในเรื่องของ ลงทุนเพื่อที่จะรับเงินปันผลก็คงไม่ใช่ช้อยที่ดีมากนะครับแต่ถ้าเราดูในเรื่องของ Capital Gain ก็คงจะเหมาะสมมากกว่าแล้วก็ควรจะเข้าไปลงทุนในช่วงของวิกฤตนะครับนะ หลังจากที่มีการระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับในส่วนของห้างเหล่านี้นะครับที่เป็นค้าปลีกวัสดุก่อสร้างก็ถูกปิดไปเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นเนี่ยงบไตรมาส1ไตรมาส2ก็คงจะได้รับผลกระทบนะครับนะอย่างไตรมาส2ก็คงจะเต็มที่ทีเดียวครับฉะนั้นเนี่ยมองว่า ในไตรมาส2นะครับในส่วนของกำไรก็คงจะลดลงไปกว่านี้นะครับแต่ยังไงก็ตามนะฮะบริษัทเหล่านี้ก็มีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เมื่อมีการคลาย lockdown ไปแล้วนะครับก็คงจะเริ่มมีการรับรู้รายได้นะครับแล้วก็มีกำไรกลับเข้ามานะครับเราไปดูกราฟทางเทคนิคนิดหนึ่งนะครับของ DOHOME นะครับ DOHOME นี่นะครับอันนี้เป็นกราฟ day นะฮะท่านสมาชิกนะฮะก็มีการลงไปแตะจุดต่ำสุดนะครับอยู่ที่ประมาณต่ำกว่า4บาทตรงนี้ครับประมาณ3บาทกว่าๆนะครับหลังจากนั้นก็มีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับและก็อยู่ในกรอบนะครับที่เป็นขาขึ้นมาโดยตลอดท่านสมาชิกดูนะครับณตอนนี้เองนะครับก็ปิดอยู่ที่8บาท20สตางค์ฮะท่านสมาชิกแล้วก็ยังอยู่ในกรอบนะครับที่เป็น up trend นะครับแนวรับตรงนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะมาแตะครั้งหนึ่งตรงนี้แล้วก็มีแท่งเขียวแล้วก็ขึ้นไปได้เช่นเดิมนะครับฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่นะครับDOHOME ยังไม่หลุดไปจากกรอบขาขึ้นตรงนี้นะครับผมก็มองว่าโอกาสที่จะ ขึ้นไปเรื่อยๆก็เป็นไปได้สูงนะครับแล้วก็ในส่วนของ กราฟนะครับที่เป็นกราฟ week นะครับเพื่อที่เราจะได้เห็นใน overall นะครับในภาพรวมว่าจุดไหนที่เราจะควรจะขายทำกำไรเพราะว่าผมมองว่าก็คงจะไม่ใช่ลักษณะที่เราถือยาวเป็น capital gain เป็นลักษณะของถือ หุ้นปันผลอะไรต่างๆนะฮะก็คงรับ capital gain นะครับถ้าหากท่านสมาชิกรับมาตั้งแต่ 3.88 ตรงข้างล่างนี้ครับนะขึ้นไปตอนนี้ก็ติดแนวต้านนะครับอยู่ประมาณ 8.3 นะครับท่านสมาชิกตอนนี้ก็อยู่ที่ 8.2 มันก็ test มาแท่งเทียนตรงนี้ฮะ1 2 3 test มา 3 ครั้งนะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับหากผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยฮะผมคิดว่าก็เป็นสัญญาณที่ดีที่จะอาจจะเข้าไปเก็งกำไรได้หากท่านสมาชิกยังไม่มีหุ้นนะครับหากท่านใดที่รับหุ้นมาแล้วนะครับตั้งแต่ล่างๆตรงนี้นะครับก็คงจะเตรียมไปขายกำไรทำกำไรนะครับน่าจะประมาณ 11 บาทเป็นแนวต้านที่เป็นไฮเดิมของเขานะฮะท่านสมาชิกตั้งแต่เข้าตลาดซึ่ง เขาก็เข้าตลาดได้ไม่นานนะปลายปี 2019 นี่เองนะท่านสมาชิกนะครับฉะนั้นเนี่ยมุมมองของผมก็เนื่องจากว่ามีการฟื้นตัวค่อนข้างดีนะครับแล้วก็แท่งเทียนเนี่ยก็มีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะขึ้นไปเป็นลักษณะของขาขึ้นตามกราฟที่เป็นกราฟ day อย่างที่ผมได้เรียนให้ท่านสมาชิกทราบนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับแนวต้านบริเวณ 8.3 เนี่ยก็น่าจะเป็นแนวต้านที่มีความแข็งแกร่งพอสมควรแล้วก็ test 3 ครั้งเรายังไม่ผ่านนะครับการจะลงทุนไปแล้วก็รับ Capital Gain นะครับซึ่งมองที่เป้า 11 บาทตรงนี้ครับควรจะผ่านแนวต้านตรงนี้ไปนะครับแล้วก็อาจจะเป็นการ follow buy ไปได้นะครับหากว่านะครับแท่งเทียนไม่ผ่าน 8.3 บาทนะครับมันก็จะลงมาตรงนี้ฮะท่านสมาชิกเป็นแนวรับนะครับบริเวณ 7 บาท 50 สตางค์โดยประมาณนะครับ ซึ่งก็มองว่าคงจะออกไปลักษณะของการ sideway นะฮะมากกว่านะครับฉะนั้นให้ท่านสมาชิกนะครับจับตาดูดีๆว่าจะผ่าน 8.3 ไปได้หรือไม่นะครับถ้าผ่านไม่ได้ก็คงต้องเลิกมองไปก่อนแล้วก็ไปมองหุ้นตัวอื่นที่ผ่านแนวต้านสำคัญไปก่อนนะครับแล้วก็แนวรับเนี่ยอยู่ 7.5 โดยประมาณแต่ว่าถ้าเราจะไปรับลักษณะนี้เนี่ยเราก็ต้องมีความมั่นใจว่านะครับหุ้นมันจะปรับตัวขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าการที่มันหลุดมา 7.5 ตรงนี้นะครับในตรงนี้นะครับมันก็จะหลุดกรอบขาขึ้นในลักษณะของกรอบ trend line นะครับซึ่งผมได้เอามาให้ท่านสมาชิกได้เห็นแล้วตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะหลุดตรงนี้ฮะท่านสมาชิกฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุดกรอบตรงนี้ก็คือจบแล้วฮะก็คือไม่ใช่กรอบขาขึ้นนะครับก็จะเป็นลักษณะของ sideway นะครับหรืออย่างแย่ที่สุดก็คือปรับตัวลงมาเลยนะฮะจับตาดูให้ดีแล้วก็ดูที่แนวต้านตรงนี้ว่านะครับผ่านได้หรือไม่บริเวณ 8.3 นะครับบวกลบนะครับ ต่อไปก็คือ GLOBAL ฮะท่านสมาชิก GLOBAL ก็เช่นเดียวกันกับ DOHOME นะครับตั้งแต่มีการแตะนะครับบริเวณ 8 บาทตรงนี้นะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับก็วิ่งขึ้นเป็นกรอบขาขึ้นเลยนะท่านสมาชิกแล้วก็ณตอนนี้ก็ปิดอยู่ที่15บาท40สตางค์นะครับนะแท่งเขียวตรงนี้ยาวเลยนะครับแล้วก็ คงจะมีการปรับตัวขึ้นไปในแนวโน้มนะครับที่เป็น เทรนที่เป็นขาขึ้นถัดไปนะครับแล้วก็แนวต้านเห็นแพรมๆตรงนี้ครับท่านสมาชิกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในกราฟวีคอีกทีว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ก็ดูจากสายตาก็คงจะประมาณสัก 16.5 โดยประมาณนะครับ อันนี้เป็นกราฟ week นะท่านสมาชิกของ GLOBAL นะครับนะเราจะเห็นว่ามันมา test แนวต้านตรงนี้แล้วครับก็อยู่ประมาณ15บาท40สตางค์นะครับตรงนี้นะครับก็เป็นแนวต้านที่มีความสำคัญ 1 จุดนะครับถัดไปก็เป็นแนวต้านย่อยตรงนี้ครับประมาณ16บาท40สตางค์หรือ50สตางค์บวกลบนะครับตรงนี้แล้วก็เป็นแนวต้านใหญ่ตรงนี้เป็นจุดที่เขาลงมานะครับท่านสมาชิกที่ประมาณ17บาท50สตางค์นะครับนั้นถ้าหากผ่านแนวต้านตรงนี้มาได้นะครับนะก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันแล้วก็การ reverse ของหุ้นเนี่ยสังเกตว่ามันเป็นลักษณะของการตกลงมาแล้วก็ขึ้นเป็น V shape นะฮะนั้นราคาตอนนี้นะครับ15บาท40สตางค์นะครับจุดที่เขาตกลงมาช่วงที่ มีการตกลงมาของกราฟชัดเจนเนี่ยนะครับ17บาท50สตางค์จะเห็นว่ามันก็ห่างกันแค่2บาทเท่านั้นเองครับท่านสมาชิกฉะนั้นเนี่ยการฟื้นตัวของหุ้นตัวนี้เร็วมากครับท่านสมาชิกฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าโอกาสเราจะไปลงทุนเนี่ยมันจะทำกำไรคือแกลบเนี่ยมันจะมากน้อยขนาดไหนนะครับนะก็ลองดู โอกาสนะครับท่านสมาชิกครับแล้วก็ติดแนวต้านอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ดูว่าในสัปดาห์นี้นะครับแท่งเทียนมันจะสามารถผ่านนะครับ 15.4 ได้หรือไม่นะครับถ้าผ่านได้เนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่าอย่างน้อยก็ต้องขายทำกำไรบ้างนะครับที่ 17.5 ตรงนี้นะฮะแต่ถ้าให้ซื้อลงทุนเนี่ยผมก็มองว่าเนื่องจากราคามันขึ้นมาเยอะแล้วนะถ้าเราจะลงทุนเนี่ยเราต้องลงทุนตั้งแต่ ประมาณ7บาท90สตางค์ตรงนี้ครับตั้งแต่มันลงมาแล้วก็ควรจะไม่เกินแถวๆนี้ครับประมาณสัก10บาทตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยผมว่า capital gain จะได้สูงนะครับแต่หากท่านสมาชิกท่านใดนะครับที่ลงทุนยาวนะครับถือยาวแล้วก็อยากจะถือหุ้นเหล่านี้ไปเนี่ยผมก็เรียนว่านะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปนะครับ test high เดิมตรงนี้ได้นะครับบริเวณสัก18บาท50สตางค์นะครับนะแต่ยังไงก็ตามนะครับหุ้นมันมีวงจรนะครับมีขึ้นมีลงแล้วก็ถ้าหากว่าเรามองว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับมันจะมีการเติบโตขึ้นนะครับในกลุ่มของที่เป็นค้าปลีกนะครับก็คงจะเติบโตตามกันนะฮะท่านสมาชิกก็พิจารณาว่าตัวไหนเหมาะที่จะลงทุนนะครับส่วนที่เป็นตัวท็อปในกลุ่มนั่นก็คือ HMPRO ฮะท่านสมาชิก HMPRO นี่เป็นกราฟ Day นะฮะเช่นเดียวกันกับ3ตัวนะฮะมันก็มีการปรับตัวขึ้นไปนะครับลักษณะในกรอบที่เป็นขาขึ้นเช่นเดียวกันแล้วก็อยู่ในกรอบนี้มาโดยตลอดนะท่านสมาชิกล่าสุดก็ปิดอยู่ที่14บาท80สตางค์นะฮะนะแล้วก็มีการยกโลนะครับแล้วก็ทำนิวไฮนะครับแล้วก็คงจะไป test บริเวณแนวต้านเส้นนี้นะฮะก็อยู่ประมาณสัก15บาท30สตางค์ตรงนี้ครับแล้วก็กรอบด้านบนก็อยู่ประมาณสัก16บาท50สตางค์นะครับ เราไปดูโอกาสในการลงทุนในกราฟ week นิดหนึ่งฮะท่านสมาชิกอันนี้เป็นกราฟ week นะครับจะเห็นว่าแท่งเทียนมันมาติดแนวต้านนะฮะบริเวณ15บาทตรงนี้ครับเป็นฟิโบนัชชีที่ 0.6 ตรงนี้ฮะนะก็น่าจะเป็นแนวต้านที่มีความสำคัญเพราะว่าแท่งเทียนที่มันมาสัมผัสแนวต้านนี้นะครับ3แท่งเทียนแล้วนะครับก็ยังไม่ผ่านนะฮะฉะนั้นเนี่ยหากผ่านตรงนี้ไปได้นะครับท่านสมาชิกก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบนะครับบริเวณ18บาท80สตางค์ตรงนี้คือจุดที่เขาลงมานั่นเองนะครับแล้วก็โอกาสที่จะเกิดนิวไฮก็เป็นไปได้เพราะว่าในกลุ่มนี้นะครับนะพื้นฐานแล้วเนี่ย HMPRO ก็ถือว่ามีพื้นฐานที่ดีที่สุดแล้วก็ เรื่องของการเงินค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นบริษัทหลายตัวที่ถือหุ้นอยู่นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่น Land and House ก็มาถือหุ้น HMPRO นะครับ Quality House ก็มาถือหุ้น HMPRO นะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นสอดคล้องกันนะครับสัมพันธ์กันนะครับหากว่ากลุ่มของอสังหาริมทรัพย์นะครับมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ สามตัวนี้นะก็คงจะมีการเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะท่านสมาชิกก็ ดูนะครับโอกาสในการลงทุนแล้วก็หากว่าเรา มีความปรารถนาที่จะลงทุนในหุ้นตัวไหนก็ดูแนวรับแนวต้านดูจุดสำคัญนะฮะเดี๋ยวผมจะกลับไป สรุปให้ฟังนิดนึงนะครับ เอาเริ่มจากในส่วนของ DOHOME ก่อนนะครับดูในกราฟ week เห็นไหมฮะมันติดแนวต้านอยู่ 8.3 ท่านสมาชิกครับฉะนั้นเนี่ยหากเราจะลงทุนนะครับควรจะให้มันผ่าน 8.3 ไปได้ก่อนนะครับอย่างน้อยเราก็จะได้ Capital Gain เนี่ยอย่างน้อยก็2ช่องนะครับก็คือไปขายบริเวณ 11 บาทนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยไปลุ้น New High นะฮะหากท่านจะลุ้นนะครับแต่ผมมองว่า ลักษณะที่กราฟแท่งเทียน3แท่งที่มันมาทดสอบตรงนี้นะครับก็ยังไม่ผ่านเนี่ยนะครับนั้นโอกาสที่จะ ทดสอบครั้งที่ 4 หรือครั้งที่ 5 นี่ก็เป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าหากมันทดสอบแล้วมันไม่ผ่านนะครับ มันก็จะลงมาที่แนวรับ 7.5 โดยประมาณนะครับ หากรับไม่อยู่มันก็จะลงมาเรื่อยๆ ฉะนั้นเนี่ยการที่จะไปเล่นเก็งกำไรอะไรต่างๆนะครับ ก็ควรจะให้มันผ่านแนวต้านตรงนี้ไปได้ก่อน ก็ถือว่ามีความสำคัญฮะ แนวต้านตรงนี้สำคัญอย่างไรครับ เห็นไหมครับ แท่งเทียนอื่นๆเนี่ยมันผ่านแนวต้านมาโดยตลอด ใช้เวลาแค่1แท่งเทียนฮะ อันนี้ก็อาจจะประมาณ 2-3 แท่งเทียนเช่นเดียวกันก็ผ่านมาได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ 3 แท่งเทียนแล้วนะครับ แต่สังเกตว่ามันไม่ค่อยมีไส้ แสดงว่า volume มันยังไม่เยอะมากนะครับ ฉะนั้นถ้ามี volume มาแบบนี้ไส้เต็มๆอย่างนี้นะครับนะโอกาสที่จะผ่านไปได้ก็ง่ายนะครับ ก็วงกลมไว้ฮะท่านสมาชิกนะผ่าน 8.3 ไปได้นะครับโอกาสที่ขึ้นไป test 11 บาทก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ทีนี้ GLOBAL นะครับก็ติดแนวต้านที่ 15.4 เช่นเดียวกันครับนะท่านสมาชิกดูครับ แล้วก็ถ้าเราไปลงทุนนะครับ เราควรจะให้มันผ่านแล้วไปยืนได้ก่อนนะครับ ก็เป็นสัญญาณที่ดี แล้วก็ได้ Capital Gain โดยการไปขายที่ 11.5 โดยประมาณนะครับ แล้วก็ค่อยไปลุ้น New High นะครับ บริเวณ 18 บาท 19 บาทตรงนี้ครับ ในส่วนของ HMPRO เช่นเดียวกันครับ ก็เป็นกราฟในขาขึ้น แล้วก็ติดแนวต้านเช่นเดียวกันครับที่ 15 บาท โดยประมาณนะครับ ตรงนี้ก็ test มา 3 ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ หากผ่านไปได้ตรงนี้ก็มองว่าโอกาสที่จะไป test 18 บาท 80 สตางค์ก็เป็นไปได้สูง แล้วก็มีโอกาสขึ้นไปทำ new high นะฮะ ฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเทคนิคในการลงทุนนะท่านสมาชิก เราสามารถลงทุนได้หุ้นทุกตัวครับ แต่ว่าเราจะไปซื้อตรงไหนแค่นั้นเอง ตอนไหนที่เราจะควรไปซื้อ เพราะว่าบางครั้งเราไปซื้อแล้วมันไม่ขึ้นนะ ซื้อแล้วมันลงอย่างเงี้ยนะครับ ท่านสมาชิกหลายท่านก็เกิดความสงสัยว่า เอ๊ะทำไมกราฟดูดีแล้วมัน ลักษณะที่ว่าไปซื้อแล้วมันกลับลงไปนะครับ นั้นหลายตัวที่เป็นลักษณะพวกนี้เราต้องอาศัยจังหวะเป็นลักษณะของ follow buy เพราะว่าเราไม่ได้รับหุ้นมาจากตรงนี้ข้างล่างนะครับ หากคนที่รับหุ้นมาจากตรงนี้เนี่ย ผมว่าก็คงถือไปจนกระทั่งว่ามันหลุด trend line ก็ถึงจะขายนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ได้เข้านะครับ แล้วเรามองโอกาสที่จะเข้าณตอนนี้นะครับ เราต้องมองแนวต้านสำคัญเหล่านี้ ท่านสมาชิกก็วงไว้แล้วก็เข้าไปดูว่าสัปดาห์นี้นะครับมันผ่านไปได้ไหมยืนได้อะไรเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการ follow buy ไปนะครับ ก็คงเป็นประโยชน์นะครับในการลงทุนแล้วก็หากท่านสมาชิกนะฮะมีคำถามนะครับ ก็สามารถ inbox มาไว้แล้วก็ผมจะได้ นำเสนอแล้วก็ตอบคำถามให้ท่านสมาชิกได้คลายข้อสงสัยนะครับ หุ้นทุกตัวมีโอกาสนะในการลงทุนเสมอครับท่านสมาชิก แต่ว่าจังหวะเข้าไปในการลงทุนนั้นนะฮะมันขึ้นอยู่กับความสามารถในเรื่องของ กราฟทางเทคนิคพอสมควรครับ แล้วก็หากว่านะครับแนวรับแนวต้านสำคัญมันผ่านไปได้เนี่ยโอกาสที่จะทำกำไร สูงกว่าที่เราเข้าไปซื้อลักษณะที่ว่าเป็น ซื้อแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยนะฮะผมก็มีความเสียดายอยู่พอสมควรนะท่านสมาชิกนะฮะก็คงเป็นประโยชน์ครับท่านสมาชิกนะฮะ แชร์ออกไปให้ท่านสมาชิกท่านอื่นได้ทราบนะครับ แล้วก็ใช้ประโยชน์ในการลงทุนนะครับ ทั้งในส่วนของ Facebook นะครับ ทั้งในส่วนของ YouTube นะครับนะโชคดีในการลงทุนทุกท่านครับ สวัสดีครับ